มื้ออาหารสำคัญที่คนปั้นหุ่นควรจะจัดเตรียมเอาไว้นะครับ ผมเองนะครับในอดีตก็ไม่เคยรู้เหมือนกันนะว่าเราจำเป็นที่จะต้องมีมื้อสำคัญเนี่ยเพื่อเอาไปใช้ในเรื่องของการปั้นหุ่น ผมเพิ่งมารู้ตอนที่ผมไปเรียนกับโค้ชผมแล้วอ่ะแล้วโค้ชผมเข้มงวดมากสำหรับมื้ออาหารนี้นะครับ นั่นก็คือ หนึ่ง มื้อก่อนออกกำลังกายและ สอง มื้อหลังออกกำลังกาย สอง มื้อนี่แหละครับที่เป็นมื้อสำคัญที่ผมกำลังจะบอกทุกเพื่อนๆทุกคนนะครับว่าเราจำเป็นต้องมีจริงๆนะสำหรับใน way ของการปั้นหุ่นเพราะการที่เรากินมื้อก่อนออกกำลังกายเนี่ยเรากินก็เพื่อให้ร่างกายเรามีแรงนั่นเองครับเพราะถ้าเกิดว่าเราไม่กินก็ง่ายๆเลยครับไม่มีแรงครับ <laughs> และการออกกำลังกายเพื่อฟิตหุ่นเนี่ยมันหนักนะครับทั้ง weight training ทั้ง cardio อย่างเงี้ยครับถ้าเกิดว่าเราไปออกกำลังกายตอนท้องว่างนอกจากแรงไม่ดีเผลอๆพอทำแล้วมันเหนื่อยหนักๆมากๆเนี่ยพอออกกำลังกายเสร็จปั๊บตะบะแตกมื้อหลังออกกำลังกายไปอีกก็จบเห่เลยนะครับเพราะฉะนั้นไม่เอานะเราก็ควรที่จะมีมื้อสักมื้อนึงเนี่ยครับที่เรากินก่อนและพอกินเสร็จปั๊บรอเขาย่อยก่อนนะครับสัก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเขาจะได้แปรเปลี่ยนไปเป็นพลังงานให้เราเอาไปใช้ในการออกกำลังกายหนักๆได้อย่างมีประสิทธิภาพและเราจะสังเกตได้เลยครับว่าเราจะสามารถทำได้ตั้งแต่ต้นจนจบแบบแรงไม่ตกเลยนะครับและหลังจากที่เราออกกำลังกายเสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะจัดเตรียมอีกมื้อนึงเข้าไปได้เลยนั่นก็คือมื้อหลังออกกำลังกายโดยมื้อนี้นะครับความสำคัญของเขาก็คือเขาจะได้เอาสารอาหารต่างๆที่ดีๆอย่างเงี้ยครับเข้าไปซ่อมแซมเข้าไปเยียวยาเข้าไปดูแลเพราะเราเพิ่งออกกำลังกายหนักๆกล้ามเนื้อเขาคงมีความบอบช้ำอะครับเขาก็คงต้องการสารอาหารดีๆเข้ามาฟื้นฟูก็ตอนนี้ด้วยนะครับดังนั้นมื้อหลังออกกำลังกายก็จะเป็นอะไรอีกอันนึงที่สำคัญและจำเป็นต้องมีมากๆมันก็จะทำให้ประสิทธิภาพการฟิตหุ่นของเราเห็นผลได้ดีและเร็วมากยิ่งขึ้นซึ่งผมสัมผัสได้เลยเพราะก่อนหน้านี้ที่ผมปั้นหุ่นไม่ได้เพราะสองมื้อนี้ผมไม่มีแต่พอสองมื้อนี้ผมมีปั๊บเฮ้ยเราปั้นหุ่นได้เห็นผลลัพธ์ที่ดีและเห็นผลลัพธ์ที่เร็วขึ้นนะครับและผมให้ทริคไปอีกอย่างนะว่าจริงๆมื้อทั้งสองเนี่ยถ้าเป็นไปได้ควรครบทั้งห้าหมู่นะครับและก็ ในมื้อก่อนออกกำลังเนี่ยถ้าเรามีการจัดให้มันตอบโจทย์ด้วยนะครับนั่นก็คือเราก็เน้นคาร์โบไฮเดรตเป็นหลักนะครับเพราะว่ามันเป็นแหล่งพลังงานส่วนมื้อหลังออกกำลังกายเราเน้นโปรตีนเป็นหลักนะครับเพราะว่ามันเป็นสารอาหารที่ช่วยเข้าไปเสริมสร้างเข้าไปซ่อมแซมแต่ทั้งหมดทั้งมวลก็คือต้องจัดให้ดีที่สุดเท่าที่เราสามารถจัดได้และดูแลเกี่ยวกับเรื่องเนื้องานในการออกกำลังกายด้วยทำ weight training โฟกัสให้ดีทำให้ครบทุกส่วนควบคู่กับการทำ cardio และนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ หกถึงแปด ชั่วโมงถ้าเราทำได้ครบทุกอย่างเป็นอย่างดีรอดูผลลัพธ์ที่เป๊ะที่ปังได้เลยลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับ